กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซ่องชะนีป่าคือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะจากอยู่บ้าน คูเมอร์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มาลิ้นนำแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อมาลิ้นนำแม่น้องแก้มบุ๋มอยู่เฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะตอนนี้ก็เนาะ ตอนนี้เฮากะสิมาทำของกินสู่กันกินนะพี่น้องเนาะหลังจากที่ บ่ได้มาเต้โดนเลยแหละเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะมีแต่เพิ่นเที่ยวไปหาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาลิ้นนะพี่น้องมากับมาพรมพ้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกับพายุเข้าพี่น้องพ้นตกบ่หยุดบ่หย่อนเลยสงสัยสิเมื่อบ่ได้พี่น้องขอนอนค้างคืนได้บ่
บ่ได้
อุ้ย บ่ให้นอน สงสัยสิได้แข่งพ้นเมื่อซะพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เขาก็มาลิ่นอยู่บ้านน้องกรุงเนาะพี่น้องเมือง ไสภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็คือบ้าน ของน้องแก้มบุ๋มนั่นเอง ตอนนี้เขาก็สิไป ตำข้าวปุ้นกินนะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันเลย สบายดีอีกรอบเลยจ้า ตอนนี้กำลังสิตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนน้องแก้มบุ๋ม
มึงนาวเอาบ่มึงนาว
เรียกบักนาวมี กระเทียมมีบ่
กระเทียมอยู่ตีน
อืม น้องกำลังจัดแจงมาให้เนาะพี่น้องตอนนี้ ยังผิดข่าวตา
จะจับเลย
โอเค โอ้ยบ่ใส่ลายปานนั้นบ่ใส่ลายปานนั้น
โอ้
จะบ่มยานบ่ยานเผ็ดบ่
โอ้ลุงผิด ยาก
ตอนนี้ก็ใส่มะนาวลงไปพี่น้อง กำลังใส่มะนาวเนาะพี่น้องตอนนี้ ปลาแดกปรุงเพิ่นกระเบิดเนาะใส่ปลาแดกให้พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่หรือจังใด ปลาใส่ทางในเลย มักเล่นบ่มีเนาะ
บ่มี
อืม
กลัวแม่น้องแกบุมกันแบบนี้แต่พี่น้องยังกะ <laughs> ปลาแดกปรุงก็เบิด
ชูรสลงไปพี่น้อง
ป้าสุรสหากะจอสาวเด้ออยู่ดิๆๆๆเบิดนี่ก็เบิ่มเด้อนี่
สิเทอะเลยได้นี่
เบิดแล้วบ่อยู่เฮือนแม่ยายจื้ม
โอ้ยพอแล้ว อย่ามันเบิด
อ่า
อืม
หากะจอจอจอหูใหญ่ไปบ่จ้ะ
น้ำปลานิดนึง
เป็นตาอย่างแท้
ไปตาแซ่บไปเลย
มันจะเปรี้ยวค่ะแท้
อืม
ตะปีอ่ะปื้ย เอากระปุ่นลง
เอาปุ่นลงไป ลวก ไปตาเปรี้ยวแกบุมว่ะ
ตับ
สบายดีป่ะลุงยัง
บาดิปาลูก
โอ้ยคือขาวไปแหละนี่นะ
ขาวกับปลาแดกมันอยากเข้มเด้อเฮ้ย
บ่
อืม
ปลาแดกเข้มใส่บ่ได้พี่น้องเว้ยสิมาขาวแบบนี้เลย
<laughs> แม่นแม่น
ปลาแดกปรุงเบิดเบิดบ่
ปลาแดกปรุงเบิดแต่โดนแล้ว
โอ้ยบ่บอกเสียมานหายเนาะในเฮือนยังมี
อืม
บ่แต่ว่าบ่แต่เฮิงแต่จริงๆเหมือนกัน
เพราะว่าตำดุใส่แจ่วใส่จุก็ใส่ปลาแดกปรุงอะไร
โอ้ยไปใส่ห้ามบอกเคยใส่ได้
แซ่บอยู่บ่
นอกจากตำแล้วใส่ จางไปนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง
น้ำปลาใส่เอา
น้ำปลานี่แหละ
ไปใส่ร้อยนะร้อย
เอาไว้ขีดก่อน
มีอยู่ไหมละไว้แล้ว พัฒนาละปลาแดกปรุง
เรียบร้อย จัดไป ที่เลยพี่น้อง
อืม
อันเห็นว่าที่ขาวๆนั่นนี่กับพ่อปลาแดกจะได้พี่น้อง เพราะว่าปลาแดกเขาใส่ลายบ่ได้เค็มนะพี่น้องเนาะก็เลยใส่หน่อยๆ
จ้ะ แม่น ไปแบบนี้
ไปไปกินบัด
ไป
จังไดเนาะ กินแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องแซ่บ
ไปพี่น้องไปสดน้ำกัน
สบายดีปะลุง สับหลายจ้า
อืมแซ่บหลาย เห็นว่าขาวๆนี่ก็แซ่บเด้อปลาลุง
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสามเถื่อหนกนะ เคยพี่น้องเอ้ยเขากล้องยามใดหนกยามนั้น
อืม
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
ใส่กระดูกหมู ใส่กระดูก
แก้มบุ๋มเพชรกินบ่ได้เด้อแก้มบุ๋ม
เพชรเราอย่าหายเด้อเลย <laughs> เผาปานนี้ยังสิหายอยู่บ่ไหวเด้อเนาะ แม่ไปถ่ายคลิป เพิ่นก็ไปตามมาหงกินอยู่เทิงเฮือน
อืม
เขาบ่ได้กินเขากินกับคำสองคำ
อืมนางตำให้เขากิน
อืม เขาอยากเคยกับตั้มเขาก็เอาถุงมายำ
อืม ตำให้ลูกเขากินพี่น้องเอ้ยนางบุ๋ม
เขาก็กินจะเบิดถ้วยกินกับเขา
อืม
นางย่อมาแล้วเขากินเบิดเลย
เฮา มันมาจะหน้ามัน
ว้
มาคุงเบิดมา
อืม
า
คุงหน่วยน้องอะไรนี่เบิดเลย
อืมเราก็ตำเป็นเนาะ
เขาตำ เขายำมาเขาตำไปเลย
อืม
ขนาดไปเลยขนาดไปที่ใส่เครื่องปรุงขบ
อ
เป็นน่วงก็ไม่ได้อยากใส่เป็นน่วงก็ยังไม่ได้เข้ากัน
ืม
อื ม
กับปลาแดกถ้ายัง
แสดงว่าสีมือแซ่บตัวนี่
น้ำตาลยังขันใส่มันยังแสบเลย
ที่มือนางบ่ธรรมดาที่สะเนาะ
อืม
บ้า
ก็ตำหงให้เขากินอีก
<laughs>
ค่ะมึงอาจจะมาคุมมาสู่ตามดีเด้อเขา
อืม
เขาแสบไง
อืม
อืม
แซ่บแห้งอีก
อืมแซ่บแห้งพี่น้อง
สดเขาสดหนักเนี่ย
อืม สดหอนน้ำความแซ่บนางแก้มบุ๋มตำสุกิน
เอาไปกินเอากินข้าวอิ่มไป
อืม
อืม
อืม กินเลยใช้เลย
เอาคือเป็นยองจิ้มอันเดียวกับแม่กำบุ๋มอ่ะอันนึง
เต่าเดียวกันติบขาวนะ
อืม
ฮึ ขาวเอาตอนไปจะเต็มติบเนาะ
ใครกินวะ
จ้า
ใครมาลักกินข้าวเหรอ
จ้า สงสัยมีคนหลักเขาเฮือนแน่ๆปะลุง
<laughs>
เนาะ กินหมูกับนั่งไปกินแต่ว่ากระดูกมอย
สอง
นั่งไม่ทำอะไรกินบอก
บ่ฮู้นอนอยู่พุ่นติเปบ่
อืมนั่ง
ลงท้องห่วนกิน
อืม กินกิน
อืม มือยบรถจังแสบ
มันก็ไปห้องเห็น
อุ้ย
สายให้เกิดมาเห็นหนัง
อุ้ย
มันก็อินเทสหน่อย
อืม
ไปเห็นครอบครัวเขาเจ้านะ
ไปต้นเนาะ
บ่จักลายสิเว้าพี่น้อง
เนาะ
บ่แบบเสียใจนำเขาเจ้าแบบลูกเขาเจ้าก็เพื่อที่ เธอพามาเจ็ดเดือนเนาะ
อืม เพราะว่า
คลอดออกมาก็ ตาย
เราเดือนสิบเอ็ดจะได้ก็ได้ครับ
อืมแม่คนกำหนด
อืม แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อเนาะพี่น้อง
อืม แม่นเขาเจ้าก็บ่เคยเข้ากล้องแล้วเขาเจ้าก็ อายเนาะในคืนในอายบอกบอกการยกกาไหวซะแบบ
แม่
บ่แม่นคนในเมืองเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเนาะ
แม่
การที่ว่านบกาบก็สิแข็งแข็งมือแข็งแข็งโตเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ถูกอะไรพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดว่าซั่นซะเนาะ
อืม
เฮาก็เลยอืม ตามสบายนะพี่น้อง ก็รีวิวเฮือนซานเขาให้เขาเจ้าให้เบิ่ง ก็คือเห็น <coughs> ครอบครัวเขาเจ้าแหละเนาะแบบ หยังเฮือนหลังน้อยกว่าหมู่ในในบ้านเนาะ
น้อยกว่าหมู่
อืม อาชีพชาวไร่ชาวนา คือกันกับพวกเฮาชาวไร่ชาวนาพี่น้อง สดใส่เลือดตำข้าวปุ้นเนาะ
เมื่อคืนเนี่ยก็กินเลย
ตำนะ
อืม
เนี่ยไป
ป้า
อืม
ผลมากำ เพิ่นบอกมักเราทำกับเพื่อน
บ้านอันนี้เงียบเนาะเขาจะลงเทแบบว่า
ลงเพจออกให้ออกหน้าเบิด
อืม เขาจะออกไปนางนา
เรื่องงัวเขาเจ้า
โอ
กลัวบ่มีงัวแต่เฮานั่นแหละเฮาก็เลยบ่ได้ออกเรื่อง
้ มันไปออกโลกเมียบ่
แม่น
เป็นได้มันงามบ่
ห้ามอยู่
อืม
เอาไปเบิ่งบ่
ไปออกไป
ฮะคุณแม่ หาหน่อไม้บ่
เอาไป
อยากไปเลาะเบิ่งเฮ็ดละโง่บ้านอันนี้โคกใหญ่
เออแม่นแม่นเฮ้ย
บ้านอันนี้โคกใหญ่
ไปนั่งดู
ลอยลอยนอนถามแม่อยู่เปเด้อ ลูก
No, no, ไปนั่งไปนั่ง
อืม หึ ตกใจ ตกใจว่าเสียงอะไร
พี่น้อง เฮามีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง
หอยมันอะไรอย่าง
วันศีลวันวันศีลใหญ่ๆนี่
อืมอืมเป็นอะไร
ลุงสมนะเราก็ไปนอนหน้า
อืม
นอนหน้าแต่ว่าเรานอนหน้ากูมือ
ลุงไปนะ
แต่ว่าเราแม่เราไปได้นอนเตียงตัวเองจากเถื่อได้
เอาคือบ่นอน
นอนอะไรเสียงใหญ่เว้าดังคับที่
โอ้ย
เสียงหยานะแกมบุมนะของเราแต่
กูเพิ่นตายนะ ว่าเรื่องยาแตกไปน้องเลย
เว้าเว้ากับผู้ชาย เว้ากับผู้ชายได้ ใช้ผัวเรา
เออ
เพราะว่าผัวเราก็ตายไปน้ำก้นลงได้พี่น้อง
ตายไปน้ำลัง
อืมไปอยู่นำกันนั่นแหละ แต่ยินเขาว่าว่าเขาพันว่าผัวในห้องหาเมีย
นั่นแหละเฮ้ย
อืม เสียงเพิ่นรำเสียงเพิ่นเทศ เสียงเพิ่นเทศนาที่เพิ่นเคยเทศแต่ว่าเพิ่นปัวคนนะพี่น้อง
อืมอืม
แบบนั้นแหละวันศีลใหญ่นะ
อืม
ได้ยินเบิดเขาเบาเป้าเบายังน่ะนอนในหน้าแล้วน่ะใกล้ปานใดก็ยังได้ยิน
อืม
เสียงน่ะ คันสิว่าว่าคนอื่นเว้าลุงสมเราก็ได้ยินคือกัน
ลูกชายก็ได้ยินเสียงแม่พูดที่ว่าเพิ่นเสียไปแล้วนะ
แม่น
เพิ่นน่ะยังก็เพิ่นเคยแบบว่า ถือธรรมย้อนนะซะพี่น้อง
อืม
ถือธรรมย้อนแล้ว เพิ่นก็แบบว่าคนมาเป่ามาหยังเพิ่นก็เป่าเป่าเทศหยังอะไรพี่น้องล่ำล่ำอะไรเนาะอืม
แม่น แม่น
แต่เขาสิว่าจังไดดีล่ำอะไรแบบ คล้ายๆของของวันของตาที่ว่าเมียเรา เสียไปแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
ดังขับเพจไปในเที่ยงหน้าแล้วเห็นไหม
อืมในเทียงหน้าลูก
เที่ยงหน้านี่ แห่งไปเที่ยงหน้าแห่งไปแอบไว้
แม่บ่ได้
แม่
กล้าไปบ่ผู้เดียว
เพิ่นบอกกล้า
อืม
ป้าเพิ่นแรกๆเพิ่นแอบไว้หยังพี่น้อง แอบไว้เพิ่นสินอนนายามเกี่ยวข้าวน่ะ
อืม
มื้อน่ะเนาะสินอนเว้น
อืม
นอนเว้นกลางเว้นยังบ่กล้านอนเลย ข่อยบ่กล้านอนแม่กี้เอ้ยข่อยย้านว่าซั่น
อืม
ก็ปบลงน้ำพัวอยู่ให้หน้าพัวลงให้หน้าน่ะตะกี้ว่าสินอนเว้น
อืม อืม
บ่กล้านอน ลุงสมว่าเรานอนนานอนนากูมื้อนะเราบ่ได้นอนเตียงเอง
อืม
เราไปนอนทางอื่น นอนเตียงคนอื่นพี่น้อง
อืม
ยังได้ยินใจได้อค่ะ
เราก็ได้ยินบ่
ได้ยิน ก็สิว่าคนอื่นเว้ายันบ่เชื่อเราเองก็ยังได้ยิน
อ๋อ อืมพอน้องแก้มบุ๋มเสืออยู่บ่
บ่เชื่อนี่
บ่เชื่อหลายเพิ่นไปนอนคนเดียววันศิลนะ <laughs> ยันนั้นว่าแม่กับแม่ได้เนาะ
เพิ่นก็นอนหน้าตรงนี้พอแกมบุมก็
แต่ว่าหน้าตรงนี้น่ะบ่มีหยัง
สมอย
ของเราอยู่อยู่พี่เนาะ
อืม
อืม
บ่ได้ยินหยัง คือเฮ็ดสมอย
เห็นกระดูก <laughs> อืมเฮ้ย มึงนาวหัวลุก
หากะสิเว้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าป้าเว้าคืนวานนี่เนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้สอนเลย
โอ้
เสียงเสียงเพิ่นลำนั่นประมาณเก้าโมงสิบโมงปานนี้ได้ยินโลด
อืม
เขาผู้เถียงใกล้ๆเถียงใกล้ๆกันน่ะเสียงเสียงเราสั่นสาดเราปัดน่ะ ต้องได้ยิน
อุ้ย
อืม
อย่างนั้นเนาะ
อืม แต่ว่า
เฉพาะเฉพาะวันศีลใหญ่บ่
อืม
เออ
ผู้เถียงต่อกันนะครับเขาจะบ่กล้าหลัดมาก นะแต่เขาจะหลัดไปทางใหม่
ถึงทางว่าวถึงมักนาวแตกแม่แก้มบุ๋มพี่น้อง
แม่น
เรา อันนี้คือเรื่องจริงบ่แม่นความฝันเลยพี่น้อง ลูกชายกกเพิ่นน่ะ
แม่น
ได้ยินกับชาวบ้านนั่นแหละที่ว่าเทียงไก่กับหน้าของย่าแม่น้องแก้มบุ๋มผู้ที่ว่าเพิ่นเสียไปน่ะเนาะ วันศีลใหญ่
แม่น
เพิ่นสิล่ำเพิ่นสิเว้าแบบกับกับผัวเพิ่นบ่เฮ้ย
เอ้าเสียงผู้ชายเสียงผู้ชายก็สิเสียงผัวเพิ่นนั่นแหละ
เสียงผู้ชาย อืม ผัวเมีย ผัวตายลำลังเนาะไปอยู่นำ อยู่นำกันผัวกับเมียเนาะ
ไปไปอยู่บ่ปะ อืม
พอแท้ก็เรียกคู่เขาเจ้าเลย
อืม
เมียตายบ่ได้โดนผัวก็แข็งแรงดีเพราะว่าตายนำหลังเขาจนเงิดเลยตอนตอนเราตายตอนเราเสีย
อืม แม่น ก็บ่ได้เฮิงปานใดเนาะ
บ่ได้หึงเราจากไปบ่แม่นหกเจ็ดเดือนบ่
เมียตายประมาณสองบ่บ่ฮอดได้
บ่ฮอดบ่
อืม ประมาณสี่เดือน
เออประมาณนี้แหละ แล้วกับแข็งแรงดีบ่ได้เป็นอีสังเนาะ
สี่เดือนหาเดือนในเดือนที่หาผัวก็ตาย
อืม อืม
แข็งแรงดีหั่นแหละแบบว่าขู่อยู่แล้วน้อยๆเนาะพี่น้อง
ครูเขาเจ้าได้คันว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าแบบแบบแบบนี้
อืม
แบบว่า อย่าง ถ้าเป็นครูแท้ครูจริงอะนะ
ตายตาม
ตายตามกันภายในปีเดียวอันนี้ก็ปีเดียวนี่
อืม
คันแบบว่าผ่านปีสองปียังไปแบบบ่แม่น
อืม เสียงสั่นสะอาดสั่นยังคือกระถึกได้เขากลายไป
อันนี้ก็ บ้านนอกบ้านนาเฮาก็คันว่าอยู่แถวป่าแถวดงเนาะพี่น้องเนาะว่าเรื่องผีเรื่องสางเนาะหลายพี่น้องของที่ตาบ่เห็นเนาะ
แม่น
หากไปว่าผู้ใดควรอ่อนหรือว่าผู้ใดแบบขี้ยานนะพี่น้องสิมักเจอเนาะ ก็ไปว่าไปคนเดียวแบบเงียบๆคือหาเห็ดหาหอนนะพี่น้อง
หากเข้าไปแถวหน้ากับสมอยได้บ่ได้ยิน
สิมักเจอสิมักเห็น ก็บ่เห็นเป็นโตเป็นตนดอกก็สิแบบสั่นกกไม้บ่หรืออิหยังหั้นนะแบ่บ
แม น
ขนาดไม้ตกก็บ่แม่นแบบนี้เด้ ก็สิมักเห็นมักเจอแบบนี้พอบ้านเฮายังเป็นบ้านนอกแล้วก็ป่าดงลายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ผีก็เลยแบบยังลายว่าซั่นซะ
แห่งเต็กและภาษามาไว้ใกล้ๆบ้าน
ภาษาไกลบ้านเนาะ
อืม
อืม
ป้าว่าจะฟังว่าเราก็บังหน้าเราแตก
หนาวลูกเนาะ
อืม
เสียงดังเราเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วเนาะ
อืมดังขับที่
เออ
เด็กคนนอนสงัดเก้าโมงสิบโมงไป
อืมอืม บ่แม่นว่าเป็นเปรตบ่เฮ้ย
ขับเพิ่นเกิดเขาจังนอน
เป็นเปรตบ่ ได้ยินมันแว่วๆเขาจะเว้าอยู่แล้วแบบ ตอนเราตายแล้วมื่นตาเลยเนาะ
ละเมิน
ตาบ่ได้รับเนาะคนที่ตาบ่รับนะอันตรายเขาจะว่าแบบว่า แบบว่าคันได้เสียชีวิตไปนะสิสิเป็นเปรตเขาว่า
อืม อืม
คนที่แบบออกทางตาเด้ บางคนน่ะตารับแต่ว่าออกทางนั้น
แต่ตาเราบ่รับ
หูทวารอะไรยังหั้นนะ
ตาเราบ่รับ
ก็ดีแบบนั้นนะ แต่คนที่ออกทางตานี่บ่ค่อยปานใดเป็นเปรตเป็นหยังเพิ่นว่า
เราแบบเราห่วงคล้ายๆแบบเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้บ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยแต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่ามันก็เป็น
ให้เพิ่น แม่นให้เพิ่นไปเกิดหม้องดีสมสุขซะ
เรื่องจริงที่เขาเจ้าอั่น เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าได้ยินเนาะที่เว้าสู่ฟังนี่ก็ได้
ลูกเองน่ะเป็นคนสอน
ลูกชายเราเอง
แม่น
เป็นคนเว้า
คันคนอื่นเฮาก็บ่เชื่อพี่น้องเห็นหน้าเฮาก็บ่เชื่อ
แม่คือพ่อแก้มบุ๋มน่ะไผเว้าเพิ่นก็บ่เชื่อนอกจากโตเพิ่นเอง
เพิ่นนอน เพิ่นนอนหน้าประจำมันน่ะหลังจากตายไปแล้วปกติเพิ่นเคยอยู่หน้าเนาะ
อืม
เคยอยู่หน้าทุ่งตัวพ่อน้องแก้มบุ๋มนอนเนาะ
แม่น
พ่อแก้มบุ๋มก็บ่ได้ย้านนอนผู้เดียว
อืมแม่น แต่ว่าเอา
จักสิว่าแนวใด
เจดีย์ที่ว่าเพิ่นไปเผาอยู่อยู่หน้าตรงนี้เนาะ
แม่น แห่งเต็กไปแอมเทียงไว้เด้
เป็นตาย้านเนาะ บ่กล้าสินอนดอกไกลโพด
แอมเทียงไว้ เสียงหยัง
เสียง มา เรามาเบิ่งกล้องอาซานน่ะ ตามมันนี่ก็พากันเว้าแต่เรื่องมัน <coughs> ของตาบ่เห็นพี่น้อง
ลองพี่
เรื่องวิญญาณ
แม่น
ก็เลยสิบ่เบิดซ้ำตาม <laughs> อิ่มไปก่อนแล้วเว้าไปแล้วก็อิ่มไปเลย เพราะว่ากินข้าววางบ่เฮิงนะเนาะ
แม่น
เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องหน่อยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี